Get any closer.
สวัสดีคอบอลกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกับแซนบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะฮะ จะมีคู่ไหนน่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ
เสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีกิจกรรมทายผลฟุตบอลให้เล่นอีกเช่นเคย ระหว่างคู่เชลซี พบกับฟูแล่ม ทายถูกรับ หนึ่งร้อย บาท คอมเมนต์ใต้คลิป เจ้าบ้านเชลซี เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมฟูแล่ม ผลงานล่าสุดของเชลซี ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและเสีย เจ็ด ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนฟูแล่มชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ ห้า ประตูและเสีย เก้า ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือเชลซีต่อลูกควบลูกครึ่ง คู่แรกเลยบอลพรีเมียร์ลีกของวัน เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์แม้ว่าเจ้าถิ่นเชลซีอาจจะดูดีกว่าพอสมควรในเรื่องการบู๊หลังเหย้าตัวเอง และศักยภาพของทีมเหนือกว่าหน่อยๆ ส่วนทางทีมเยือนฟูแล่มที่ค่อนข้างจริงจังกับลอนดอนดาร์บี้พอสมควรหากพวกเขาสามารถงัดไม้เด็ดออกมาสู้กับคู่แข่งได้แบบนี้ มั่นใจว่ายังไงก็ไม่น่าแพ้กลับออกไป เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตาย ฟันธงรองฟูแล่ม ผลงานที่คาดฟูแล่มเสมอ สองประตูต่อสอง นิวคาสเซิลเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนซิตี้ ผลงานล่าสุดของนิวคาสเซิลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สิบ ประตูและเสีย เก้า ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนแมนซิตี้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครโดยชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงได้ถึง สิบเจ็ด ประตูและเสีย หก ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด สถิติพบกัน ห้า ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนซิตี้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือแมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูก เกมนี้เรทเปิดมาให้ทีมต่อได้ลุ้นเลย แม้ว่าเจ้าสาริกาดงนิวคาสเซิลได้เล่นในรังเหย้า แต่ก็คงจะต้านยากในลีกอยู่อันดับ เก้า ผลงานไม่ดีเลย แพ้รวด สี่ เกม มาได้ชนะในเกมล่าสุดที่เป็นรายการ เอฟ เอ ครับ ฝั่งเรือใบแมนซิตี้แน่นอนเกมนี้ต้องชนะสถาเพื่ออยู่ในเส้นทางลุ้นจ่าฝูง แต้มในตารางห่างลิเวอร์พูลอยู่ ห้า แต้มด้วยกัน แต่ยังดีที่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกม สำหรับเกมเยือนชนะรวด สี่ เกม แต่ด้วยแรงจูงใจสำหรับซิตี้มีสูงมาก และขุมกำลังนิวคาสเซิลยังบาดเจ็บเยอะ เกมนี้ซิตี้น่าจะเอาชนะได้ตามฟอร์ม ฟันธงต่อแมนซิตี้ ผลงานที่คาดแมนซิตี้ชนะ สองประตูต่อศูนย์ มา เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมบียาเรอัล ผลงานล่าสุดของลาสพัลมาสชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ สี่ ประตูและเสีย เจ็ด ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนทีมบียาเรอัลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ เก้า ประตูและเสีย สิบห้า ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม บียาเรอัลชนะ สาม ครั้ง ลาสพัลมาชนะ สอง ครั้ง เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือเสมอ ลาสพัลมาฟอร์มการเล่นหลังแพ้ติดต่อกันมา สาม เกมรวดรวมทุกรายการ แต่อย่างไรก็ดีกับการได้กลับมาเล่นในบ้านแถมยังเล่นในบ้านน่าจะพอคาดหวังได้กับการมุ่งเน้นเต็มที่อีกครั้งในเกมลีก ประกอบกับบียาเรอัลมีผลงานลุ่มๆดอนๆ ไม่แพ้กันจากการหลุดแพ้มา สอง เกมติด ที่ลงสนามรวมถึงเกมนอกบ้านถือว่าพร้อมแพ้ให้คู่แข่งได้ทุกเมื่อ ยังมองราคาเปิดวัดแบบนี้หากจะมีผู้ชนะยังเอียงไปทางเจ้าถิ่นเสียมากกว่า ฟันธงรองลาสพัลมา ผลงานที่คาดลาสพัลมาชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์
อร์ก้านะครับ เตรียมเปิดสนามต้อนรับของการมาเยือนของเซลตาปิโก้นะครับ ผลงานล่าสุดของมาเยอร์ก้านะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบ ประตูและเสียเพียง สาม ประตูเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนเซลตาบิโก้นะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู และเสีย เจ็ด ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดนะครับ สถิติในการพบกัน ห้า ครั้งของของสองทีมนี้นะครับผมนะ มาเยอร์ก้านะครับ ชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง เซลตาปิโก้นะชนะ หนึ่ง ครั้งนะครับ เปิดตาต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือมาเยอร์ก้าต่อปอปอนะครับ มาเยอร์ก้านะครับ เริ่มเก็บผลการแข่งขันในลีกได้ตามที่ต้องการ หากตัดเกมเจอของแข็งอย่างเรอัลมาดริดและหลุดแพ้เพียงศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ต้องมาเจอกับเซลตาบีโก้นะครับ ในเกมนี้นับว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เมื่อผลงานเซลตาบีโก้นะครับอยู่สถานการณ์ที่คล้ายๆกับการยกระดับฟอร์มขึ้นมาในช่วงหลังนะครับ โดยเฉพาะฟอร์มที่ชนะมา สาม จาก สี่ เกมนะครับ รวมทุกรายการนะครับที่ยังมองเกมนี้นะครับค่อนข้างทันกันพอสมควรนะครับมีโอกาสสูงนะครับเสียมากกว่าที่จะแชร์แต้มกันไปหลังจบเกมนะครับฟันธงนะครับเกมนี้ให้ลองเซลตาบีโก้นะครับ ผลงานที่คาดนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ลาสแอตเลติกบินเบานะครับเปิดเตรียมเปิดสนามนะครับต้อนรับของการมาเยือนของเลอันโซเซียดาดนะครับผลงานล่าสุดนะครับของแอลเลติกบินเบานะครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใครเลยโดยชนะมาห้าเกมนะครับเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับ ยิงได้สิบสองประตูนะครับและเสียเพียงหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับส่วน เลอันโซไซดัดนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอสี่แพ้ศูนย์นะครับ ยิงได้ห้าประตูและเสียเพียงหนึ่งประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับ สถิติการพบกันห้า ห้าหลังสุดของสองทีมนี้นะครับ แอลเลติกบินเบานะครับชนะสามครั้งนะครับเสมอศูนย์นะครับ เลอันโซไซดัดชนะสองครั้งนะครับเปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือ L แอลเลติกบินเบานะครับต่อครึ่งลูกนะครับ บินเบานะครับ top form นะครับพอสมควรในเวลานี้นะครับจากการโกยชนะมาสี่นัดติดนะครับ รวมทุกรายการนะครับโดยเกมนี้ยิ่งได้เล่นในบ้านนับว่ากลุ่มความได้เปรียบไม่น้อย แม้คู่แข่งเลอันโซไซดัดจะเป็นทีมที่อันตรายและจะประมาทไม่ได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่าฟอร์มช่วงหลังนะครับ ลูกฝืดพอสมควรนะครับจากการหลุดเสมอมาสี่ครั้งจากห้านัดนะครับ สถิติในบ้านนะครับ แอตเลติกบินเบานะครับยามเจอเลอันโซไซดัดนะครับจัดว่าทำได้ดีหลังชนะมาสองเกมติดนะครับก็นับว่าเข้าทางได้ในการลุ้นอยู่ไม่น้อยนะครับ ฟันธงนะครับให้ต่อนะครับแอตเลติกนะครับบินเบานะครับผลงานที่คาดหวังนะครับ แอตเลติกบินเบาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ ลาสเลอันเบติดนะครับพบเปิดสนามเตรียมพบกับการมาเยือนของเกมของทีมกานาดานะครับผลงานล่าสุดของเลอันเบติดนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ ชนะศูนย์เสมอสามแพ้สามยิงได้ห้าประตูและเสียแปดประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับ ส่วนกานาดานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงได้สี่ประตูและเสียสิบประตู จากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับ สถิติการพบกันห้า ห้าหลังสุดของสองทีมนี้นะครับกานาดานะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเลอันเบติกชนะสามครั้งนะครับ เปิดตาต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้นะครับเลอันเบติกนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับเลอันเบติกนะครับผลงานช่วงหลัง drop ลงไปอย่างน่าใจหายนะครับจากการแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับในการเล่นในบ้านนี้นะครับเชื่อว่าพวกเขาจะเน้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการมาเจอของทีมโซนท้ายตารางอย่างกานาดานะครับ เกมในซีซั่นนี้นะครับ แม้ราคาจะเปิดต่อหนึ่งลูกนะครับ ทว่าทีเด็ดนี้นะครับ ขาดแนวรุกนะครับ อย่างเลอันเบติสนะครับ ยังอยู่กันพร้อมหน้าก็นับว่าคุ้มค่าในการลุ้นในเกมนี้ต่อไปนะครับ ฟันธงนะครับให้ต่อเลอันเบติสนะครับ ผลงานที่คาดนะครับ เลอันเบติสนะครับ ชนะสามประตูต่อหนึ่งครับ
เลือกเว็บเล่น เลือกเว็บแซนแปดเก้าสนใจ at sand แปดเก้า มีแอดนำหน้า หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์